ช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดต่างทยอยเดินทางมาที่โรงกษาปณ์รังสิตซึ่งเป็นจุดที่กรมธนารักษ์จัดงานเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์สิทธิการโดยมีนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโดยมีประชาชนผู้ชื่นชอบเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกมาร่วมพิธีเปิดงานเป็นจำนวนมาก
กองกษาปณ์กรมธนารักษ์ได้ปฏิบัติภารกิจมาตั้งแต่สมัยนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างโรงกษาปณ์จนเวียนมาบรรจบครบรอบการก่อตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีในวันนี้ เพื่อสืบสานและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของโรงกษาปณ์ไทย และจัดแสดงผลงานของกองกษาปณ์ให้ประจักษ์แก่ประชาชนได้อย่างกว้างขวาง
โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นในโอกาสนี้ประกอบไปด้วยการจัดแสดงเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกของกรมธนารักษ์และจากสมาคมเหรียญกษาปณ์และพดด้วงสมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรชมรมรักเหรียญและชมรมโค้กไทยคลับพร้อมด้วยการเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ในแต่ละยุคสมัยการสาธิตกระบวนการผลิตการสร้างสรรค์ศิลปกรรมอันประณีตลงบนเหรียญอย่างสวยงามและทรงคุณค่ารวมไปถึงการจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์และจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหรียญ
อ่าดูจากสภาพตรา ดูจากผิว ดูจากน้ำหนัก ดูจากความสวยงามของตราที่ยังมีอยู่ แล้วก็ balance ด้วยครับ balance คือความตรงของการปั๊ม ซึ่งแต่ก่อนเขาตอกด้วยมือครับ ราคากลางมันไม่มี มันมีแต่ราคาความพอใจและอยู่ที่การซื้อขาย
ขณะที่ประชาชนที่เข้ามาร่วมชมงานในวันนี้ต่างมีความเห็นตรงกันว่าอยากให้จัดงานแบบนี้ให้บ่อยขึ้นเพราะนอกจากจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐสมาคมและชมรมต่างๆรวมทั้งภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเหรียญแล้วยังทำให้ประชาชนในยุคปัจจุบันได้รับการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยตลอดจนบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆในอดีตผ่านเวทีเสวนาอีกด้วย
ดีใจสิคะเนี่ยยืนต่อแถวเนี่ยจะมาจะมารับเหรียญกับเขาค่ะมากันนะคะเอ่อที่โรงกษาปณ์รังสิตนะคะร้อยหกสิบปีโรงกษาปณ์เข้ามาลงทะเบียนแล้วเขาจะมีกระเป๋าแจกแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไปสแตมป์ตาประทับกันค่ะ และรับของที่ระลึกนะคะ งานมีสามวันค่ะ วันนี้วันแรกนะคะ อีกสองวันค่ะมานะคะ
นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ยอมรับว่าสังคมไร้เงินสดเริ่มใช้เหรียญใช้จ่ายลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงปรับแผนการผลิตเหรียญกษาปณ์เหลือจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญเพื่อใช้หมุนเวียนในระบบ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ล้านเหรียญต่อปี โดยมีเหรียญหมุนเวียนในระบบปัจจุบัน สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ เพื่อประหยัดการผลิตเหรียญ อีกทั้งต้องการรณรงค์ให้ประชาชนนำเศษเหรียญที่เก็บอยู่ในบ้านออกมาใช้จ่าย เพราะบางคนเก็บจนลืม รวมไปถึงการปรับแผนงานรับจ้างการผลิตเหรียญที่ระลึก เหรียญประเภทต่างๆให้กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ปัจจุบันกรมธนารักษ์มีรายได้ส่งเข้าคลัง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท จึงต้องการเดินหน้ารับจ้างผลิตเหรียญให้กับประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มเติมด้วย
ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมงาน ถือว่าพอสมควรเลยนะครับ แล้วในงานนี้เราก็จะมีการมอบของที่ระลึกนะครับ นอกจากเป็นถุงผ้าแล้วมีเหรียญครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีโปสการ์ดสำหรับไปสะสมนะครับ ซึ่งทั้ง สาม วันเนี่ยเรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนน่าจะเข้ามาเป็นหลักหมื่นแน่นอนนะครับ จากการที่เราประชาสัมพันธ์ออกไปครับ
สำหรับการจัดงาน หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์สิทธิการ ได้จัดขึ้นณโรงกษาปณ์รังสิตจังหวัดปทุมธานี โดยผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับถุงพร้อมโปสการ์ด หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์สิทธิการ และเหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์ไทย เป็นเหรียญชนิดคิวโปนิเกิล ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร ลักษณะพิเศษคือใช้รูปทรงกรอบเป็นลายดอกประจำยาม คล้ายรูปเหรียญห้าโรงกษาปณ์ ใช้วิธีปัดดวงตราให้เงาและพ่นทรายบางส่วนจำนวนวันละ สองพันห้าร้อย เหรียญ โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้